ก็ถือโอกาสยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่องขุมทรัพย์พญานาคนะครับเพจขุมทรัพย์พญานาคเพจ อีสานนิวเพจขุมทรัพย์พญานาควันนี้นะครับพี่ทัศน์จะพาไปเที่ยวฝั่งโขงกันนะครับ
ติดติดแล้วคือ
ติดแล้วนะครับกำลังดูไฟกำลังติดน่าจะเปิดแล้วอู้สวยมาก ไฟหลวงปู่ติดแล้วนะครับ
สดใส
สดใสแน่นอนเปิดแล้วนะครับวันนี้น่าจะเปิดให้นะครับใครที่เข้ามาแล้วนะครับ ขอคนละไลค์คนละแชร์ด้วยนะครับมาก็จะมาผ่านที่พี่ทัศน์ น่าจะเป็นสามหนึ่งนะในสี่สองนะครับเราไปเข้าไปเรื่อยๆไปขอพรหลวงปู่ด้วย
สองหนึ่งพุทโธสองหนึ่งพุทโธ
สองหนึ่งพุทโธนะครับงวดที่แล้วผิดเต็มเดียวเนาะ
ครับ
เดี๋ยวเรามาขอเลขไปเที่ยวต่าง ประเทศโดยกัน ล้วงปิงปองก็ได้เนาะ
ครับปิงปองเลยง่ายดี
ง่ายดีกว่า รวดเร็วทันใจนะใครเข้ามาแล้วนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับทุกคน ถ้าใครอยากได้เลขไปเที่ยวต่างประเทศไปเที่ยวลาว ก็มีหลายคนหลายท่านที่ ให้ปัจจัยพิทัศน์เปิดฝาเครื่องเดิมก็มีนะครับจุดธูปก็มีนะครับ
ครับ
เดี๋ยวนี้เราไม่ต้องทำอะไรนะครับแค่เราดูชมในคลิป นะไลฟ์สดมันก็ได้เลย
ก็พอ ครับ
นะครับ
อยากได้เล่นลาว
อยาก
ส่งมาเลย
อยากได้เลขลาว
ครับพญานาคตามลาวให้หน่อย
อ่ะ
เดี๋ยวจะมาทันที
มาทันทีนะครับ
สาธุสาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมโพธิสัตโตมหาคุโนมหิสิโกมหาลาโภอะหังปูเชมิ สิทธิลาโภนิรันตรังพุทธังประสิทธิธัมมังประสิทธิสังฆังประสิทธิ อริยะองค์สวงสัมปันโนอิติปิโสนะโมพุทธายะวิสวาสุติมหาบันดาลสัจจังประสิทธิเมสาธุสาธุ สาธุลูกหลานมาขอพรให้หลวงปู่บันดาลพรบันดาลโชคบันดาลลาภ บันดาลหน้าที่การงานการค้าการขายการศึกษาคนของบุตรหลาน ข้าราชการตำรวจก็ขอให้ เจริญรุ่งเรืองเลื่อนขั้น วันนี้ลูกหลานมาขอเลขลาวพัฒนา งวดประจำวันที่สิบหกวันจันทร์ มาขอให้ปู่ให้โชคลูกที่จับปิงปอง จับปิงปองเดินเอา เอาไปตัว
เราใบตูตรองตรอง อาจจะปิ้งปอง
คน คนก็เมนเนี่ยไปขวงกวน
<laughs> ตีคองบอกหลวงปู่แล้ว อ่ะ เขย่า เอามาทีละตัวก็ได้ครับมาตั้งไว้
ครับ ไปเลยพยาพุทธังเปิดธรรมังเปิดสังฆังเปิดวิชาลิติติ
มาแล้วตัวไหนพี่ครับบอกเลย
แปดครับ
แปดมาแล้วทุกคนแปดมาแล้วครับแปด แปดศูนย์ไหมแปดศูนย์ไหม แปดนะครับเดี๋ยวค่อยดูอีกทีหนึ่งครับ
ห้า
แปดห้า แปดห้าทุกคนแปดห้านะครับ
เก้า
แปดห้าเก้าโอ้เลยรอเลย อ่ะสองตัวนะครับ เอาทั้งหมดเลยอ่ะ
สาม
สามนะครับสองตัวสามมาแล้ว
หนึ่ง
อู้ น่าจะจับได้ชุดก่อนเนาะสามหนึ่ง อ่ะ ไม่แน่อาจจะมาทั้งลาวทั้งไทยเดี๋ยว
ครับแปดเก้าออกงวดผ่านมา
เนาะครับผม
ครับ
เดี๋ยวสีดูทาง กล้องมีหลายมีโทรศัพท์มีหลายเครื่องเดี๋ยวก็เห็นแต่อันนั้นอีกแหละ เดี๋ยวให้ดูเครื่องนี้ก่อนนะครับ เอาต่อนะครับไลฟ์สดทางเพจขุมทรัพย์พญานาคให้ดูชัดๆสาม
แปดห้าเก้าสามหนึ่ง
แปดห้าเก้ากับสามหนึ่งอ่ะเดี๋ยวพี่ทัดเขียนให้หน่อย เดี๋ยวเราเขียนก่อน
เก็บเลยเนาะ
จำได้เลยเนาะ
ครับแปดห้าเก้าสามหนึ่ง
แปดห้าเก้ากับสามหนึ่งครับ อย่าเคลื่อนนะเคลื่อนไม่ได้นะ เดี๋ยวเขียนอีกรอบหนึ่งนะครับ สาธุสาธุ พุทธังเปิดธรรมังเปิดสังฆังเปิดเปิดโดยนะโมพุทธายะนาชาลิติ
ครับ วันที่หนึ่ง
สาธุนะพุทธังประสิทธิเม หลวงปู่ขอโชคขอลาภเด้อ เอฟ ซี พาไปเที่ยวฝั่งโขงวันนี้นะครับ อริยะองค์สงสัมปันโนอิติปิโสนะโมพุทธายะอิสวาสุติมหาปันดานสัจจังประสิทธิเมสาธุสาธุ ลูกหลานมาขอวันนี้วันจันทร์เนาะ
ผมขอเพิ่มอีกตัวหนึ่งเนาะ
อ่ะ วันนี้ย้ำว่าเป็นเลขไม่ใช่เลขสูตรไม่ใช่เลขคำนวณเลขจับหน้าหลวงปู่เลยนะครับ เลขไปเที่ยวต่างประเทศจับหน้าหลวงปู่เลยนะครับ
ขอ ขอเพิ่มตัวเดิมเลย สองสี่ศูนย์ชอบมากเลยแล้ว
คุณบานพินโยนะครับ นะครับเดี๋ยวเรามาดูเลขกันครับ
อ่ะพี่
เอามาดูกันครับมาแล้ว ดูกันแคปหน้าจอแคปไปด้วยนะครับ
อันนี้ความฝันเลยสองสี่ศูนย์
สองสี่ศูนย์นะครับความฝันด้วยเอามาใส่
ครับ อันนี้จับปิงปอง
คุณ ไทยรัฐ นะครับอ่ะโอเคทุกคนนะครับได้หรือยังครับ สาธุสาธุใครชอบก็จัดนะครับพี่ทัศน์ เลขชอบบทที่วงกลมไว้เนี่ย
ครับ
มีเลขชอบโดยวงกลมไว้เนี่ยสองสี่ศูนย์ นะครับ
เบอร์เบอร์โทรผมเอง
เอาเบอร์โทรแต่อย่าลืมสองสี่สี่สองเด้อนะครับแล้วก็ตัดออกถ้าไม่ชอบศูนย์ก็ตัดประมาณ
ครับ เพราะเพราะเบอร์โทรผมจะอยู่ตรงกลางสองสี่ศูนย์
อ๋อ
ครับข้างหลังก็หกเจ็ดหนึ่งสอง
ครับนี่เด้อไปเที่ยวต่างประเทศนะครับวันนี้ มีโอกาสได้มาแล้วก็ไม่พลาดนะครับที่จะขอเลขไปเที่ยวฝั่งโขง ให้ เอฟ ซี ได้ชมกันนะครับ นะครับ แบบง่ายๆนะบางทีคน หลายคนหลายท่านไม่มีโชคก็ไปเที่ยว รัฐบาลไทยวันนี้นะครับ ลองไปเที่ยวฝั่งโขงดูเผื่อได้ทุนคืน <laughs> หรือว่าจะหมดทุนต่อก็ไม่รู้นะก็แล้วแต่บุญเนาะ
ก็ก็แล้วแต่ดวงของเราละพี่
แล้วแต่ดวงนะเราก็ไม่ว่ากัน
ก็ขอหลวงปู่แล้วหลวงปู่ไม่ให้ก็กระไรหรอก เพราะ รัฐบาลก็เอาไปแล้วที่ ก็ขอ ต่างประเทศบ้าง ต่างต่างประเทศ ได้แพงอยู่ต่างประเทศ
ครับเนาะ
เนาะต่าง
ต่างประเทศเล่นง่ายและไม่มีอั้นด้วยนะครับ ลองดูทุกคนนะครับเป็นแนวทางให้เท่านั้นนะครับ อย่ามาเป็นแนวทาง
ปกติผมจะให้ซื้อสี่ตัวแบบนี้กลัว กลัวมันยังไงล่ะตัวเลขเลขท้ายเบอร์โทรศัพท์ หกเจ็ดหนึ่งสอง
หกเจ็ดหนึ่งสอง
ครับเลขท้ายสองโทรศัพท์แต่ผมเอาตรงกลางสองสี่ศูนย์
อืมหกเจ็ดหนึ่งสอง
ครับ
อ่ะอันนี้ไม่ได้เขียนนะฟังเอานะครับ
ไม่ได้เขียน คือถ้าเราให้ไปมันเยอะเกิน
คุณ
ก็เลยเอาเฉพาะตรงกลางสองสี่ศูนย์กับจับปิงปองสามหนึ่งแล้วก็แปดห้าเก้า แต่แปดเก้าออกแล้ว ก็ออกมาอีกได้
คุณเปลี่ยนนะครับสาธุด้วยนะครับอ่ะขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับขอบคุณพิทัศน์ครับผมเดี๋ยวเราลงไปข้างล่างกันนะครับ
ครับพี่ขอบคุณเป็นอย่างสูง เอฟ ซี เยอะ ผิดถูกเยอะว่ากันเนาะก็
ครับผม
ไทยก็ พลาดไปแต้มเดียวสามศูนย์ออกสามหนึ่งแล้วก็สองหนึ่งพุทโธ ออกสามหนึ่ง อันนี้ก็เอาใหม่เนาะ
ครับอาโชว์อีก
อย่าว่ากัน
ยกอีกรอบหนึ่งนะเผื่อ เอฟ ซี มาไม่ทันเมื่อกี้นี้ดูไม่ทันอ่ะ
บางทีผมก็เครียดนะให้เลขไม่ถูก
ครับอย่าไปเครียดนะครับ
ครับพอดีกระดุมเสื้อสามเมตรเราไปตีสามศูนย์
ครับ
แต่ไปดูเสื้อจริงๆหลุดไปหนึ่ง
เดิน หลวงปู่ให้เดิน
เก้ารอบ
เก้ารอบแต่ว่า
สองหนึ่งพุทโธ
ให้ตั้งให้ตั้ง
ตั้งนะโมสามจบแล้วก็พูดพูดว่า พุทโธสองเอ้ยมวยปีพุทโธมวยปีพุทโธก็คือสองหนึ่งพุทโธสองหนึ่งพุทโธภาษาเขมรเรียกว่ามวยปี
มวยปีนะครับสองหนึ่งนะครับ
ครับ ครับสองหนึ่งหนึ่งสอง
แต่ซื้อขึ้นซื้อลงก็ถูกนะครับ หนึ่งสามพุทโธหนึ่งสามพุทโธนะครับโอ้นะครับเราก็ผิดไปนะครับ เอากันใหม่แสดงว่าฟันแม่นอยู่นะครับทุกคนก็ถือว่าฟันแม่นเนาะ จะตามให้ เอฟ ซี ทุกงวดนะครับย้ำว่า <coughs> ตรงนี้ก็สินไฟน้องปูนะครับสวยงามนะครับได้ทำ เรียบร้อยแล้วก็เป็นหลังคานะครับ หลบแดดหลบฝนได้อย่างดีแล้วทุกคนนะครับ เลขโอ้ เอาคืนแล้ว
วิธีการเคาะ ระฆังไปเคาะตรงนี้
อ่ะ
ครับบางคนไม่รู้ตีแบบนี้เลย มันจะแตก
อืม
เหล็กยังไงก็แตกแต่ถ้าเขาให้ตีตรงนี้ที่เขาจุดๆเอาไว้มันจะมีสี่มุม
อ่ะ ลง เอฟ ซี ให้ดังโด่งดังนะครับให้วาสนา
ตีอย่างนี้จะเสียงดังจะเสียงดัง แต่ถ้าลองตีตรงนี้มันไม่ค่อยดัง
อืม
คนละอย่าง เสียงไม่เหมือนกัน ครับ
อันนี้คือการตีระฆังนะครับ ดังแท้ๆวันนี้นะครับตอนเย็นดังแท้ๆไม่พลาด อ่ะนะครับ อ่านี่กระท่อมละสังขารเราก็ได้เลข ทางไปเที่ยวต่างประเทศแล้วก็วันนี้อย่าลืมตามคลิป อ่าปล่อยต่องวดแล้วนะครับ ทางเพจทางขุมทรัพย์พญานาคทาง YouTube ด้วยนะอย่าลืมติดตามกันนะครับ หลายๆช่องทางกันนะครับ โอ้ไฟขึ้น แล้วนะครับ อ่าแล้วเลขพญาบึ้งอย่าลืมติดตามเลยนะ เอฟ ซี พญาบึ้งคือเอาเก้ามาตัวเดียวนะครับงวดก่อน เก้ากับหกตัวเดียวกันก็ถือว่าเข้าเนาะ
ครับ
เอาเก้ามาตัวเดียวแต่ว่าเขาเอามาแล้วเอาเข้าไปคืนแสดงว่าเลขยังไม่ไม่เข้าอะไรเลขยัง
เขาเอามาสาม
ฮะ
ที่เขาเอามาสาม
เอามาสาม
วันนั้นถ้าได้ดูคลิปเขาเอามาครั้งที่หนึ่งหนึ่งอยู่ด้านนอกก็เอาไปคืนแล้วก็เอามาครั้งที่สองอยู่ปากรูก็เอาไปคืนแล้วก็เอามาครั้งที่สามคือเลขเก้าตัวเดียว
เลขเก้าตัวเดียว
ครับ
ครับก็มารอลุ้นงวดนี้ได้ตามให้วันพระใหญ่มั้ง
วันพระใหญ่หรือวันโกน
วันโกนเนาะ
ครับก็น่าจะวันที่หกวันที่เจ็ด
เลยมาเอาเลขพญาบึ้งอีกครั้งหนึ่งนะครับ เอฟ ซี เดี๋ยวถ่ายทอดสดให้ เอฟ ซี ได้เห็นทางเพจขุมทรัพย์พญานาคพร้อมๆกันลุ้นไปพร้อมๆกันเลยนะครับ สำหรับเลขพญาบึ้งนะครับงวดที่แล้วเอามาเก้าตัวเดียวแล้วก็ไม่เอามาเลย เอามาแล้วเข้าไปคืนนะครับแสดงว่าท่านท่านยังไม่ให้ อาจจะให้งวดนี้หรือเปล่าเนาะ
ก็เหมือนวันพระที่ผ่านมาเนาะเราตั้งใจจะมาเอาโค้งสุดท้ายแต่หลวงปู่ไม่ให้ทำครับฝนตกผมม้วนตัวเลขไว้หมดเขียนวันที่ไว้หมด
ครับฝนตก
แต่ปู่ไม่ให้ไม่ให้ทำก็เลยไม่ได้ทำ
ครับอันนี้ก็สวยงามนะครับสำหรับศาลากสิณไฟหลวงปู่นะครับสำเร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ทุกคนสวยงามมากนะครับพี่ทัศน์ก็สบายใจนอนหลับ เอาเลขอย่างเดียวนะครับตอนนี้
นอนหลับ นอนหลับฝันเอาเลขอย่างเดียวก็ยังมีอีก ชุดที่ที่หลวงปู่บอกแล้วแต่ท่านไม่บอกรหัสผมเลย ไม่บอก
นะครับ
ครับ หลวงปู่เธอบอลเธอซี
อ๋อ
เธอบอลตะน้ำป้าย
อืมก็เดี๋ยวรอให้มัน
ครับไม่มีรหัสที่ผมยังไม่ทำ
เลข ยังไม่ทำโอ้ยังไม่มีรหัสบอก
ครับต้องรอรหัสก่อน
ครับ
ถ้ามีรหัสวันไหนก็วันนั้น
ครับอ่ะ ต่อ
เลขถนนเพิ่งออกงวดนี้
เลขถนนองค์นี้บ่
ครับสามหนึ่งศูนย์
สามหนึ่งศูนย์อ๋อ
ไอ ศูนย์หนึ่งสาม
ศูนย์หนึ่งสามอ๋อ
กับหนึ่งเก้า
ศูนย์หนึ่งสาม
เพิ่งออกงวดนี้เพราะหนึ่งสามส่วนมากเวลาเราลงคลิปไปหนึ่งสาม
เพิ่งออก
บางคนเขาจะบอกว่าเลขหนึ่งสามกับสามหนึ่งไม่ค่อยออก ก็เลยไม่ค่อยมีคนเอา
ครับแสดงว่างวดนี้มีคน ผิดเยอะนะหลายที่ไม่ไม่เข้า
โอ้น่าจะน่าจะทุกสำนักเลยพี่
นะครับคน
พอออกสามหนึ่งส่วนมากเขาไม่ค่อยซื้ออยู่แล้ว
ครับเลขไม่ค่อยออก
หนึ่งสามกับหนึ่งศูนย์ เขาไม่ค่อยซื้อ
ครับอ่ะโอเคครับขอบคุณพิทัศน์ขอบคุณ เอฟซี
ครับ
นะครับลำลากันไปขอบคุณครับสวัสดีครับผม